ถามเราเบิ่งแต่
รถหรู
ถามเราเบิ่ง
รถหรูไม่เสียดายเหรอ
ไม่มันไม่ได้หรู
ไม่ได้รู้เหรอ
ไม่ได้หรูเหรอ ป๊าด
ปกตินี่บ้านน้องชายเอาดีแตนเนี่ยเนาะ
เนี่ยรถใช้งานแล้ว
เหรอ
โอ้เขาว่ารถใช้งาน
โอ้โหทำไมใหม่จัง ป๊าดเพิ่นว่าบ่รถบ่แม่นรถหรูพี่น้อง
โมเมนต์รถหรู
ถ้าหรูเนี่ยแบบไหนเหรอ
รถหรู
บี เอ็ม บ่
ก็ต้องนู่นฟอร์จูเนอร์
โอ้ฟอร์จูเนอร์
ป๊าด
รถอะไรพวกนู้นอันนี้รถใช้งาน
อ๋อน้องตายว่ารถ
ป๊า ด ป๊าดเพิ่นว่าบ่แม่นรถหรูบ่หรูจังได๋พุ่น
บ้านเจ้าบ้านน้องใต้ในรถนี่จกกระทง
ว่า
คนรู้
ป๊า
จกกระทงโกบ่
ดโธ่แบบนี้ถามว่ามีรถนี่
บ้านเจ้าเหรอ
ห้อยกุญแจโซ่ใส่แอวเลยนะ
หากระแจ แม่นบ่
แม่นว่ารู้ไอ้นั้นมีรถแบบนี้โอ้โหพี่น้อง เพิ่นมาบ่รู้
ไม่รู้แม่นรถ
บ้านน้องใต้นี่รถ
โธ่
บ้านน้องใต้เอารถเนี้ยก็ปกติคนคนคือเพื่อนคนผัก
รถไถเนาะ
มาใช้หน้าเดินตามบ่
แม่นรถไถนา แปลกอะดีแปลกอะดีอ้ายเอ้ย
แปลกยังน้อง
เบิ่งเลยติ
เป็นหยัง
มีแต่รถงามๆมามาขนของเสย
ใส่รถงามๆโอ้นี่ว่าวีโก้นี่วะ
แน่ แน่เห็นบ่ ป๊า
รถวีโก้รถกระบะนี่วะ
ดโธ่ แม่น
เอ้า บ้านเฮาบ่ได้มาขนของแบบนี้บ่
ป๊า ดอุ้ยมาเฮาบ่ได้คนแนวนี้ได้สิได้เอาไว้ขี่เอาไว้อะนะ
แม่นบ่
แบบทะนุถนอมอย่างดีเลยห้อยกระแจไว้แอวพุ่น
โอ้เอาไปเที่ยว โอ้แม่อย่างนี้
โอ้
ไปเที่ยวว่ารถเนี่ยแบบนี้
แม่น
รู้บ่น้องครับว่าคำว่ารถแบบนี้รู้บ่
ป๊าดอ้ายเพิ่นเพื่อมาขนของจังซี่วะ
รู้ลาบ่บ้านเฮา
รู้ รู้ลาว่ะเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งนี่ข้างๆนี่แม่นเบิดนะนี่ขนของเห็นบ่มันต่อทางอย่างดีครับ
ป๊า ด
นี่ต่อทางอย่างดีเห็นบ่
เพิ่นบ่เสียดายบ่เดะเนาะ
ดูดูรู้ลาลาบ้านเพิ่นแบบนี้ธรรมดาเด้
ป๊าด
ธรรมดารถรถบ่ว่าจะเป็นหก หกล้อรถวีโก้รถกระบะ เพิ่นจะมาขนของ
ป๊า ดโถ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 เอาไปค้นบ่ว่าสิเป็นบักทุเรียนบักอันนั้นเพิ่นบ่เสียดายเพิ่นบ่ย้านรถเพิ่นบาดบ่
แม่น อันนี้ต้องเข้าใจว่าประเทศไทยนี่ บ่ฮู้ว่าเพิ่น สิว่าจั่งใดน้องมันเป็นรถเศรษฐกิจบ้านเพิ่นเด้
ป๊าดโถโถโถ
เห็นบ่นี่นี่เห็นบ่นี่เพิ่นเอาไปขายของเห็นบ่ ถ้าบ้านเจ้านี่โอ้น้องตายเลยรถคันนี้นี่ ยกทงโกบ่
ป๊าดจกทงโกะหอยอันนี้
ยกทงโกซั่นของกระเจใส่แอล
หอยใส่แอวเด้อพี่น้อง
นี่มันมาขนของเบิดเลยเนาะเห็นบ่
ป๊าดโถ
รถใหญ่ๆคันใหญ่ๆ
คือสุดยอดแท้อ้าย
ไอ้เฮาอยู่ตลาดเด้ แบบทุกคันเลย
ป๊าด
โอ้ปกติบ้านเฮานี่ไล่รถแบบนี้นี่ยกทงโกแม่นบ่
โอ้จกทงโกะเลยเลย
เสียซ้ำเสียบ่ซ้ำเสียบ่
แม่นซ้ำเสียซ้ำแบบคนมีเงินนะเอาง่ายๆคนมีฐานะเนาะ
โอ้คนมีฐานะเนาะ
แต่ว่าคือแบบนี้เขาจะบ่เสียดายบ่
มาเบิ่งไกลๆน้องมาเบิ่งไหมหันจะพามาเบิ่ง
ป๊าด
เห็นบ่ มีแต่รถเห็นบ่มีแต่วีโก้นะ มีแต่วีโก้มีแต่กระบะนี่เพิ่นมักใส่ขนของแต่เพิ่นต่อถังอีกเด้ นี่เพิ่นได้บ่แบบนี้
อ๋อ
อันนี้แห้งมันบรรทุกของได้นี่
อันนี้เจ้าว่ะ
นี่มาแบบนี้บรรทุกของเลย
อ๋อโถโถโถ
นี่แบบนี้มันคือเอามาขนของเบิดเลยน้อง
ได้ได้เลย
เป็นหยังคือมาขนแบบนี้จ้ะวะเห็นบ่
แม่น
เพิ่นรวยเด้น้อง นี่เห็นบ่ต่อถัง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 
รถแบบใหม่ๆงาม
พี่ฟังนี่เบิ่งเบิ่งวีโก้คันนี่
ๆอ๋อ
นี่ มาต่อถังเลยมาขนของ
โอ้ สุดยอดจ้ะ บ้านเฮานี่ใส่รถไถ
โอ้มาเท่ารถใส่รถไถใส่รถ
บ้านเพิ่นใส่วีโก้โอ้โห
ใส่รถท่อนไร ใส่วีโก้ขนของได้ทางนี้
ไว้เกิน
คุณเห็นป่ะ
เพิ่นบ่ย้านเพิ่นบ่เสียดายรถ
ก็บ่จักสิว่าเลยเพราะว่า
เพิ่นคือว่าไว้ขี่ไปเด็กว่ะ
เพราะว่าเพิ่นซื้อมาบรรทุกของเด้น้อง มาฟังนี่น้องมาฟังนี่สิให้เบิ่งว่า บาเพิ่นบรรทุกบรรทุกของจังได มาเบิ่งมาเบิ่งอ้ายสิบอก
โอ้
มาเป็นหยังเขาคือเอารถวีโก้มาขนของ
ป๊าดคุณอ้าย
แม่นบ่เพิ่นต่อถังแม่นบ่
ป๊าดคันนี้แฮงคักเอา
ต่อถังต่อถังต่อถังแล้วก็เอาเอาลังเอาหยังใส่มันบรรทุกของหลายๆเด้
ป๊าดพุ่น
แม่น บรรทุกของหลายๆ นี่ครับทุกคน
เพิ่นบ่เสียดายบ่
ก็สิหลายแน่นอนแต่ว่ามันเป็นงานเด้ มันเป็นการเป็นงานเพิ่น นี่ครับทุกคนเนาะนี่รถกระบะรถเก๋งทั้งนั้น
มันคือแบบว่าเศรษฐกิจเนาะ
แมนแมนรถรถแบบนี้เพิ่น เอามาบรรทุกของอยู่แล้ว
ใช่ โอ้
ซื้อมาบรรทุกของ แต่ให้น้อง
ป๊าดโธ่อายเว้ย
เบิ่งเบิ่งมีแต่รถหรูๆ เห็นบ่
คือว่ามีแต่รถราคาแพงๆกันแท้
แต่ว่าราคาเท่าไหร่นี่
ป๊าดบ้านน้องนี่
เกือบล้านเด้
โอ้โหบอกเลยว่าหลายแสนบาท
เกือบล้านเกือบล้าน แมน
สุดยอดเลยอ่ะ
ปกตินี่เห็นบ่ครับรถกระบะแบบนี้
น้องออนซอนเด้เสียดายดิ
สิหลายบ่
เสียดาย
ไปไปไปขอไปขอเพิ่นน้องว่าไปขออะไรว่าไปจากเอาไปไปเมื่อบาน
อ๋อเดี๋ยวดูพี่น้อง
เห็นเห็นเห็นพี่น้องพูดพูดพูดเห็นบ่
อ๋อ
พุ่น
สุด
มีแต่รถเก๋งรถกระบะเห็นบ่พุ่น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 นะพุ่นพุ่น
โอ้ คุณพี่น้อง อันแรกก็จะคน
พุ่นนะพุ่น
อ๋อ
รถมีแต่เอาคันใหญ่ๆมา
คุณคุณคุณ โอ้เดี๋ยวเขาจะค้นมาพี่
นี่ขนของมาเข้ามานี่
เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาทาไปเบิ่งอยู่ได้ผ่านไป
มาเจ้าบ่
ไม่ใช่เอาข้างข้างครับ
นี่ครับทุกคนโอ้พี่น้อง ลงลงของเองเลย ถามมาเบิ่งไป
รถหรู
ถามมาเบิ่ง
ฮะ
รถหรูไม่สีลายเหรอ
ไม่มันไม่ได้หรู
ไม่ได้รู้เหรอ
ไม่ได้หรูเหรอ ป๊าด
ปกตินี่บ้านน้องชายเอาดีแตนเนี่ยเนาะ
เนี่ยรถใช้งานแล้ว
เหรอ
โอ้เขาว่ารถใช้งาน
โอ้โหทำไมใหม่จัง
ปก
ป๊าดเพิ่นว่าบ่รถโมเมนต์รถหรูพี่น้อง
โมเมนต์รถหรู
ถ้าหรูเนี่ยแบบไหนเหรอ
รถหรูมันต้อง
บีเอ็มบ่
ก็ต้องนู่นฟอร์จูเนอร์
โอ้ฟอร์จูเนอร์
ป๊าด
แหวนรถอะไรพวกนู้นอันนี้รถใช้งานนี่
อ๋อน้องชายว่ารถ
ป๊าด ป๊าดเพิ่นว่าบ่แม่นรถหรูบ่รู้จังได๋พุ่น
บ้านเจ้าบ้านน้องใต้ในรถนี่
ว่า
อันนี้รถบริรู้คนรู้
จกกระทง
ป๊า
จกกระทงโก้บ่
ดโธ่ แบบนี้ถามว่ามีรถนี่
บ้านเจ้าเหรอ
ห้อยกุญแจโซ่ใส่แอวเลยนะ
หากระแจ แม่นบ่
แม่นมารู้ไอ้นั้นมีรถแบบนี้โอ้โหพี่น้อง เพิ่นมาบ่รู้
รถไม่รู้แม่นรถรู้ที่ไหนคน
บ้านน้องใต้นี่รถ
โอ
รู้อะไรวะ
้
บ้านน้องใต้เอารถเนี้ยก็ปกติคนคนคือเพื่อนคนผัก
รถไถเนาะ
มาใช้หน้าเดินตามเหรอ
แม่นรถไถนา
เอารถไถมาทำนี่มันก็เขาก็จับแล้วเข้าในเมืองไง
เหรอ
อ๋อ
อ๋อ
พวกนี้มันรถภาษี
อ๋อ
อ๋อ
รถไถรถพวกนั้นเป็นรถเกษตร
อ๋อรถไถมันเดินทางไม่ไร
เหรอ
มันไม่มีมันไม่ได้เสียภาษี
มันเดินทางไกลบ่ได้
อ๋อขออนุญาตนะพี่
ครับว่า
รู้หรือรู้รู้หรือไม่รู้
ธรรมดาบ่สิ
อ๋อไอ้นี่อ๋อออก YouTube ไอออกช่องนะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้ไม่รู้
บ้า
นะเพิ่นว่าบ่ดูเด้อครับพี่น้อง
ไอ้นี่คือไม่รู้
บ้า
มันรถใช้งานตลอดเลย
ทำไมคนไทยรวยจังพี่น้องเอ้ยเอารถเอารถดูมาเลย
เด้เพิ่นเฮ็ดงานนี่เด้น้องเห็นบ่เป็นหยังเพิ่นคือรวยเห็นบ่นี่นี่เด้เพิ่นทำงานแบ้บนี้แหละ
โอ
ไม่รู้
ป้าดไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จังไรใหม่
บ้านเพิ่นสิ
เออลูกพี่ก็บอกก็รถก็รู้คนเลยแหละรู้ว่า
มาใหม่
คนเขารู้คนเขาขยันนี่เนาะ
<laughs> ป้าดสุดยอดเลยดิพี่น้อง
คนไทยเป็นขยันเด้
หนาซื่นส้มมันนี่โอ้
ขยันขยัน
โหมีแต่รถใหม่ๆคันมันแพง
แม่นแม่นเบิ่งที่
เอามาค้นของเฉยกว่าสิได้
มะกล้วยบ้านเพิ่นนี่สามารถเป็นอ่าผลไม้ที่มีเกรด
โอ
ไอ้คันโน้นอ่ะไม่รู้นะแต่งโชว์เฉยๆนะ
้ อ๋อแต่งโซ่เฉยๆมันมา
แต่งโซอ๋อคันนี้แต่งโซ
โอ
อ๋ออันนี้แต่งโซรถร้ถของเถ้าแก่เพิ่นครับ
รถบรรทุกของนั่นน่ะ
โอ
อ๋อนี่ก็แต่งแต่งบรรทุกของอีกป้าพี่น้อง
้
สวย นั่งไปทายออกนั่งนั่ง
โอ
น้องตายว่าถ้าไล่แบบนี้ไปผมก็จกกระเป๋าเลาะบ้านเลยแบบนี้
้ ได้แบบนี้ห้อยห้อยกุญแจไว้แอลเลย
เออรถสวย
สักห้าอันบ่
อ๋อ
ถ้ามีแบบนี้จักสองคันน้องตายก็สิเอากระแจพ่วงใบแอร์เวิร์ดพี่น้อง
โอ้สุดยอดเลยดิพี่น้องป้านขนาดไม่บ่ไม่มันยังว่าบ่รู้
ที่ได้ว่าน้องตายเอาจริงจากใจที่ได้เนาะ
เสียดายก่อนเสียดาย ป้าดโถ
รถใช้งานแล้วนะ
รถใช้งานโอ้โหพี่น้องอ่า
อ๋อรถใช้งานของจริง นี่บางทีเพิ่นเกษตรบ้านเพิ่นมะกล้วยนี่สามารถเป็นผลไม้ที่
โอ้เศรษฐกิจบ้านเพิ่นโอ้สุดยอดพี่น้องเห็นบ่มีแต่มะขวเนาะ
เป็นเงินได้เด้ แม่นมะกล้วยบางทีเพิ่นขายเป็นขายเป็นขั้นทำมือขายมือหนึ่งจะขั้น
ขายมือหนึ่งจะขั้นอ่ะค่ะ
ถ้าช่วงฮอตๆก็วันละสี่ตัน
ป้ามาละสี่ตัน
อ๋อ สี่คันถ้าเป็นเงินประมาณกี่หมื่น
ถ้าเป็นเงินก็ประมาณเงินไทยก็ประมาณวันละห้าหกหมื่น
ป๊าดโธ
ถ้าเป็นเงินลาวก็
นี่แหละ โอ้ย
โอ้โห
หลายล้านอยู่
หลายล้านอยู่
สามสิบกว่าล้านสามสิบสี่สิบล้านเลย
โอ
ก็หลายล้าน้
โอ้ยพี่น้อง
ถ้าช่วงกล้วยแพงอ่ะเดือนหน้าคันเป็นแสนอ่ะ
อ๋อ
โอ
เหรอ้
คันเป็นแสนเงินไทย
อ๋อ
ช่วงช่วงตรุษจีนช่วงไหนครับช่วงตรุษจีนช่วงช่วงสารทจีน
ตรุษจีนผ่านมาแล้ว
อ๋อ
ตรุษจีนเดือนกุมภา
ช่วงนั้นจะขายดีนะ
โอ
เอ่อเดือนกุมภาก็วันหนึ่งก็ขายวันละสามสิบตัน
้
ปลาบัตรละสามสิบตันทุกคน
โอ้
สามสิบตันเนี่ยถ้าคิดเป็นเงินก็ก็คันตีก็คันละแสนอ่ะ
อ่าคันละแสน
กล้วยนี่ก็คือมีแต่กล้วยแบบงามๆเลยเนาะ
สิบคันก็
แมน
สิบคันก็วันหนึ่งซื้อกล้วยวันเป็นล้าน
โอ้ย
ป๊อดจะมารวย <laughs> ป๊อดบ่น่ะซัพพอร์ตเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นจังว่า
อ่า สวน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 อาเองวะครับหรือว่าสวนทับ
อันนี้รถใช้งานซื่อๆ
ไอ้นี่ซื้อลูกสวนมา
ซื้อมา อ๋อซื้อลูกสวนมาคัด
โอ้
ขายกล้วยมันเป็นโอ้โหน้องตายแปลกพี่น้องครับน้องตายว่าโอ้ยทางนี้คือรวยแท้เพิ่นปะพ่อค้าแม่ค้านี่เอาแต่รถหรูๆมาขายของนี่ครับมะกล้วยนะครับพี่น้องนะกล้วยนี่สามารถเป็นสินค้าแบบคือส่งออกได้เด้ประเทศเพิ่นนะครับปลูกกล้วยซื่อๆก็สามารถเฮ็ดให้มีเงินมีทองได้ครับสามารถให้ร่ำรวยได้เด้ครับพี่น้องนี่ครับ
ยอดเลย
ทุกคนเลยนะครับ เมืองไทยน้องตายว่าโอ้มีแต่รถหรูๆทั้งนั้นเลย เจ้าของร้านกล้วยเพิ่นว่าอันนี้รถธรรมดาเพิ่นว่า รถหรูต้องเป็นรถ Fortuner รถ บี เอ็ม รถเบนซ์นะครับนี่ครับน้องตายว่า รถงามอีดีนะครับรถใหม่ๆเลยเอามาขนของแบบนี้โอ้ยเสียดายครับ น้องตายเสียดายแทนเจ้าของร้านเพิ่น คือเพิ่นบอกไปแล้วครับว่าเป็นรถ อ่าอีแตนรถต๊อกๆนะ เข้ามากรุงเทพบ่ทันกินพี่น้องเพราะว่ามันเป็นรถเกษตรกรนะครับ ถ้ารถขนของรถขายของในฝั่งไทยมันต้องเอารถแบบนี้ครับผม รถกระบะนะครับที่ว่าบรรทุกของหลายๆ เห็นบ่ครับ นี่ครับพี่น้องน้องน้องตายนี่รถรถหรูๆหรือว่ารถนี่นี่ เห็นบ่มันต่อถังต่อถังนี่แบบ ขนของหลายๆเด้นะครับผม ขนของหลายๆแล้วก็รถแบบนี้นะ ขี่ก็หรือว่าเดินทางสะดวกสบายเนาะนะครับ ทุกคนเลยนะครับสุดยอด